สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับครูหยงนะครับ ในครั้งนี้นะครับเรามาเรียนกันใน Speaking in Three Step เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเรียนพูดเนี่ยจะเรียนยังไงอ่ะเรามาดูกันเลยครับ ไม่มีคำศัพท์เองนะครับ How to order the sentence pronunciation be afraid of speaking ข้อที่ 5 คือ cultures using English in real life miscommunication นะครับ ครูจะให้ solution ทุก solution ที่คนเนี่ยจะสามารถเรียนรู้และเข้าใจภาษาอังกฤษ และสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ นั่นก็คือนะในส่วนของ step แรกเนี่ยเราจะเรียนเรื่องของ vocabulary how to order the sentence แล้วก็ pronunciation นะครับ ในส่วนของ step ที่2นะครับ break through คนที่กลัวนะครับครูจะใช้ลักษณะของ NLP Neuro Linguistic Programming นะครับ ตัวนี้คือโปรแกรมที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น Interactive Communication การปฏิสัมพันธ์การโต้ตอบ คุณแก้ปัญหาให้หนูทั้ง 7 ข้อ โดยง่ายๆใน 3 step ครับ